เอาไว้ให้ดี คนนั้นเลย เอาสักสามคนเอาสักสามคน
พี่ชื่ออะไร
เห็นนะอีกสามคนเลยพี่เต้นเลยนะ น้องให้จบด้วย น้องเป็นน้องเอาไว้มา ต่อต่อ อีกคนนึง
ดูเธอออกจะเซ็กซี่อย่างที่
น้องกลับแป้งพี่หมดเลย แป้งเพื่อนแถวเรากันแล้วน้อง
กล่าวสวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะเมื่อเช้าไม่ได้ พบปะพูดคุยกับพวกเราที่มาออกค่ายนะคะถือว่าเป็นค่ายของวิชาเรียน นะคะ เมื่อเช้าให้ อิสระเต็มที่ในการดูแลน้องๆเด็กๆก็น่าจะมีความสุขนะคะฟังจากน้ำเสียงแล้วก็การจัดกิจกรรม นะคะแต่ดูแล้วเนี่ยพี่ๆน่าจะมองกลับบ้านเยอะกว่าน้องๆนะคะน้องๆเรามีทักษะ ในการเล่นกิจกรรมมากนะคะเอาเดี๋ยวก่อนที่ ครูจะกล่าวอะไรมากกว่านี้นะคะเดี๋ยวจะให้ตัวแทนนักเรียนเขามากล่าวขอบคุณพี่ๆนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเลิศรักงามดี อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 หนูเป็นตัวแทนของโรงเรียนวัดหนองปอ โรงเรียนวัดหนองปอขอบคุณมากเลยนะคะ ที่นำของเช่น ของเล่น สีเทียน สีไม้กระเป๋าดินสอหรือหนังสือต่างๆ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ จากมหาวิทยาลัยศรีปทุมค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะคะหลายๆคนอาจจะมาจากสถานที่ที่คล้ายๆกับเด็กๆนะคะมาจากต่างจังหวัดหลายๆคนอยู่ในกรุงเทพนะคะชีวิตอาจจะแตกต่างกันนะคะได้มา พบปะกับน้องๆที่เรียกได้ว่าค่อนข้างจะด้อยโอกาสสักนิดนึงนะคะสำหรับสิ่งของที่เห็นนะคะก็จะเอาไปใช้สำหรับเด็กๆน่าจะเป็นภาคเรียนหน้านะคะน่าจะเป็นภาคเรียนหน้าเพราะว่าภาคเรียนนี้ก็ประมาณอีกเดือนกว่าๆก็จะปิดแล้วนะคะเด็กๆก็จะมีใช้นะคะโดยไม่ต้องจัดสรรเงินของผู้ปกครองละ ก็คงขอขอบคุณอีกครั้งนะคะม.ศรีปทุม นะคะที่เปิดโอกาสให้เด็กๆนะคะได้มีโอกาสวันนี้ขอบคุณรุ่นพี่แล้วกันนะคะที่มาดูแลน้องๆนะคะก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะคะถึงตอนเช้าจะหลงมาบ้างเนี่ยตอนอากาศฝนไม่ตกนะคะน้องๆปรบมือขอบคุณพี่ๆดังๆอีกครั้งหนึ่ง